วี การโรยตัวเช็ดกระจกเป็นอะไรที่ดูเพลินมาก และกระบวนการที่สำคัญที่สุดก็คือตอนมัดเชือก สังเกตว่าพี่เขาจะใช้ผ้าในการรองเอาไว้นะคะ เพราะว่าเวลาที่โรยตัวแล้วก็ต้องแกว่งเชือกอยู่ข้างล่างเนี่ย ถ้าเชือกไปเสียดสีกับขอบของปูนซีเมนต์ที่เป็นเหลี่ยมนะคะ มีโอกาสที่อาจจะทำให้เชือกสึกหรือขาดได้ การโรยตัวเช็ดกระจกจึงจำเป็นที่จะต้องใส่ใจแม้จะเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้ค่ะ ช่วงหน้าฝนนั้นงานโรยตัวเช็ดกระจกมีทุกวันเลยจริงๆค่ะ เพราะว่ามักจะมีคราบจากพวกน้ำฝนแล้วก็ตะไคร่ทำให้กระจกมัวหมอง นั่นเป็นปัญหาที่ส่งผลต่อภาพลักษณ์โดยตรงของตึกต่างๆ Owatmaid ก็จะได้รับหน้าที่มาโรยตัวเช็ดกระจกให้ตึกแบบนี้ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าเดิมๆของเรานะคะ เพราะว่าลูกค้าที่ลองใช้บริการ Owatmaid แล้วก็มักจะติดใจค่ะ และจะเรียกใช้บริการซ้ำอีก ไม่ว่าจะเป็นราคาที่ถูกใจหรือว่าบริการที่โดนจริงค่ะ เรียกใช้ Owatmaid ติดต่อที่ช่องแชทนะคะ